สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกผมก็จะพาสมาชิกนะมาดู พิกัดเลขเด่นบนนะ3สูตรนะครับ พิกัดเลขเด่นบนก็คือเลข เด่นบนนั่นแหละฮะสมาชิกนะทั้ง3สูตรสูตร A สูตร B สูตร C 1 2 3นะครับ สูตร A นี้เลข เด่นบนตัวเดียวสูตรที่2เลขเด่นบน2ตัวมา1ตัวสูตรที่3เลขเด่นบนตัวเดียวก็เทียบชนให้3สูตร A B C นะครับ ก็ นำ3สูตรเนี่ยฮะ นะครับมาเป็นจับเป็นคู่ชุดกันนะฮะ ตัวงวดไหนที่ตัวชนนะอย่างเช่นงวดแรกนี้ชนมันชน4ทั้ง3สูตรเลยก็แสดงว่า4ต้องมาแน่ๆเพราะว่ามันตัวชน ชนเยอะที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ เอาก่อนที่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้โค้งสุดท้ายเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายในงวดนี้ด้วยนะฮะพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะฮะ สรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้นะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่องแอท ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะโทษทีนะสมาชิก <coughs> มันหายไปไหนนี่ <laughs> อยู่ข้างล่างเลย คำเตือนนะสมาชิกนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง นะครับถูกผิดกลับขอโทษขออภัย ครับ เอามาดูฮะ A B C 1 2 3นะสูตร นะ งวดแรกสูตรที่1นะเลข วิ่งบนตัวเดียวได้เลข4สูตรที่2ได้4กับ5มา1ตัวสูตรที่3ได้เลข4ตัวเดียว ฮะ3สูตรนี้ชนกันที่เลข4มันออก4 1 1นะครับสูตรที่1นี้เลข4นะชนกันที่เลข4นะสมาชิกนะ3ตัวนี้นะ4นะครับก็มาที่นะ หลักร้อยฮะงวดนี้นะฮะชนกัน3สูตร ที่เลข4หลักที่หลักร้อยนะ ถูกงวดที่1นะครับ เอามาตอนงวดที่2ฮะ งวดที่2สูตร พิกัดเลขเด่นบนนะ สูตร A สูตรที่1นะ เลขวิ่งบนตัวเดียวได้เลข1สูตรที่2วิ่งบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ1สูตรที่3นะสูตร4วิ่งบนตัวเดียวได้เลข4นะครับ แสดงว่า3สูตรนี้มันชนกันที่เลข1นะก็คือเลข1ต้องมาแน่ๆนะเพราะมันชนกัน2สูตรเลข1สูตรที่3นี่เลข4นะครับก็ จับคู่ชุดนะฮะ1 1 4 4 1 1 4 1นะครับก็มาที่คู่ โต๊ดนะ4 1นะที่หลัก10กับหลักร้อยนะครับ ก็ <coughs> ง่ายๆฮะสมาชิก ก็คือ3สูตรเนี้ย นะครับ มาสูตรละตัว ก็จะง่ายกว่านะครับ มาสูตรละตัวพูดง่ายๆเลข3สูตรเนี้ยนะครับถ้างวดไหนไม่ชนกันก็จับมา จับ3ตัวเลยนะครับ110หน่วยเลยถ้างวดไหนไม่ชนกันนะครับ มาต่อกันงวดที่3นะสูตรแรกนะ ได้เลข1 2ฮะ สูตรที่2ได้5กับ6สูตรที่3ได้เลข2มันชนกันที่เลข2นะฮะ ผลออก6 5 2งวดนี้นะสมาชิกนะ มาครบทั้งเนี่ยฮะมาครบเลย นะครับ ตัวเลขมาครบเลยนะครับ ที่3ตัวบนนะครับ6 6 5 2ครับเพราะว่าสูตรที่2นี้2ตัวนี้ มาคู่เลยมันก็มาครบนะ พรุ่งนี้นะสมาชิกนะ ช่องแอทอนนะชาแนลฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้นะชุดสรุป พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่30นะสิ้นเดือนพอดี นะครับ30มาสรุปให้เลยคลิปสุดท้ายด้วยวันที่30 อ้าวไม่ใช่สิฮะ เอามา30แล้ววันที่1ไม่ใช่คลิปสุดท้ายแล้วฮะก็วันที่1นี้หวนไปออกวันที่2นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาสรุปให้ วันที่30แล้วก็ไปส่งท้ายกันอีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายคือวันที่1นะครับ <coughs> งวดที่4นะฮะสูตร พิกัดเลขเด่นบนตัวเดียวสูตรที่1สูตร A ได้เลข7นะสูตร B ได้6กับ7สูตรที่3ได้เลข3มันชนกันที่เลข7 2สูตรนะฮะ ก็ พอออก8 7 3นะก็เลข7ฮะ มา2สูตรเลข3มาสูตร1นะครับเข้าที่ นะครับ10หน่วยบน ครับเข้าที่10หน่วยบนฮะงวดนี้ เอามาต่อกันงวดที่5นะครับงวดที่5วิ่งบนนะฮะ ตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข7นะสูตรที่2ได้7กับ8นะสูตรที่3ได้เลข9นะครับ งวดนี้ชนกันที่เลข7อีกฮะ พอดอก907อ่ะ ตัวชนฮะ ก็คือเลข7อันนี้ไม่ชน9จับของคู่ตัวเลยฮะ7 9เนี่ย ครับก็มาที่หลัก <coughs> วันนี้มาที่หลักร้อยกับหลัก หน่วยบนมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบน ที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบน อ่ะถูกฮะเป็นงวดที่5ครับเป็นงวดที่5 <coughs> เอามาต่อกันงวดที่6นะครับงวดที่6วิ่งบนเทียบชนกัน3สูตรนะ สูตรแรกได้เลข6ตัวเดียวสูตรที่2ได้5กับ6สูตรที่3ได้เลข0ตัวเดียว นะครับ ผลออก906สูตรที่1ก็มาที่เลข6สูตรที่2มาที่เลข6สูตรที่3มาที่เลข0ครับ วันนี้งวดที่ผ่านมามาครบฮะที่10หน่วยบน มาที่10หน่วยบน <coughs> อ่ะถูก นะครับ ก็มาดูฮะงวดที่จะถึงนี้นะครับ สูตรนี้นะครับผมใช้จริงเด้อสมาชิกเด้อพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะนำ3สูตรเนี้ยถ้ามันชนกันตัวไหนเดี๋ยวผมจะนำไป ทำเป็นสรุปให้สมาชิกนะครับ เอามาดูผมวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1ครับ นำหลักร้อยบน1ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเลข9คงที่เอาบวกกันดูฮะ9บวก6ลงท้ายเลข5 5บวก6ครับ5บวก6ลงท้ายเลข1ฮะ1บวก9ไม่ใช่1บวก1นะครับก็ลงท้ายด้วยเลข2นะ2บวก9ก็จะลงท้ายด้วยเลข1อ่ะ สูตรที่1ได้เลข1นะสมาชิกก็ตัวเดียวเลย วิ่งบนสูตรที่1เอามาดูสูตรที่2นะวิ่งบน2ตัวมา1ตัว รับวิธีทำ นำหลักร้อยบน1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง สองตำแหน่งนี้บวกกัน ได้เท่าไหร่มาบวกเลข5คงที่อันนี้สูตรที่2นะเลขวิ่งบน2ตัวมา1ตัว บวกกันดู9บวก6 ลงท้ายด้วยเลข5นะครับ5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวกเพิ่มเป็น1แต้มไว้เลข1อ่ะ วันนี้สูตรที่2วิ่งบนได้0กับ1มันชนกันที่เลข1แล้วฮะ สองสูตรชนกันที่เลข1แล้ว เอามาต่อกันกับสูตรที่3นะครับสูตรที่3วิ่งบนตัวเดียวฮะสูตรที่3นี้นะครับ วิธีทำนะครับ นำหลักร้อยบน1ครั้ง ครับมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่9บวก7นะลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5นะ5บวก7นะลงท้ายเลข2 2มาบวกเลข8คงที่นะ2บวก8ก็ลงท้ายเลข0สมาชิก คิดเห็นเป็นประการใดนะครับ ตัวเลขนะครับทั้ง3สูตร นะครับชนกันที่เลข0กับเลข1นะ2ตัวเลย นะครับเลข1นี้2ตัวเลข0นี้2ตัว สมาชิกท่านไหนที่ชอบ0ระหว่าง0กับ1นะสมาชิกท่านไหนที่ชอบ0กับ1ก็แคปสูตรไว้ถ้าสมาชิกท่านไหนคิดว่า0กับ1มันดับงวดนี้ไม่ว่าจะหลักไหนก็ช่าง มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ส่วนตัวผม พรุ่งนี้เดี๋ยวผมสรุปมี0กับ1แน่นอน0กับ1ผมวางไว้ที่หลัก10บน ครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะถ้ามานะครับ0กับ1นี้ดับหลักหน่วยผมนะฮะดับหลักหน่วยบนผมฉะนั้น0กับ1น่าจะไปที่หลัก10นะหลักร้อยจองไว้แล้วนะครับก็คือเลข7นะ <laughs> ครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะสมาชิกนะ ใครชอบแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วก็ <coughs> ไปเติมฮะ1010 0สูตรที่1เลข1ตัวเดียวฮะ สูตรที่3นี่ปากกาดำเหมือนกันได้เลข0ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลย สูตรที่2นี้ได้ปากกาน้ำเงินนะได้เลข0กับเลข1อ่ะ งวดนี้ก็3สูตรนี้นะครับก็ชนกันที่ นะครับ ชนกันที่เลข1กับเลข0ชนกันทั้ง3สูตรเลย เลขชนกันที่0กับ1นะอ่ะ ลงจริงให้งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่2/5 /66อ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะรอลุ้นกัน อาจจะมีไหมอ่ะพรุ่งนี้นะครับ มาดูชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างกันพร้อมตัวเจาะเด่นบนเด่นล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะพรุ่งนี้วันที่30อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ